เข้าสู่ในชั่วโมงที่ สาม เก็บแต้มที่ kiis เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า ครับ เพลงจาก twenty-four Hour ครับ ไม่ต่างกันนะครับ เพลงนี้ก็ให้กับคนที่แพ็คครีมแล้วก็ฟังวิทยุ เก้าสิบจุดเจ็ดห้า โอนไม่เกินบ่ายวันนี้ด้วยแล้วกัน
เฮ้ย เดี๋ยวนะคือคืออะไรฮะ อ๋อคือฟังอยู่
น้อง ฟังอยู่ฟังอยู่เขาฟังอยู่เขาฟังอยู่
อ๋อเดี๋ยวนะฮะ แพ็คครีม แล้วก็เขาแพ็คครีมที่จะส่งของอยู่
เออ
แล้วก็ฟัง เก้าสิบจุดเจ็ดห้า
ไปด้วย
โอนของเนี่ยไม่เกินบ่าย ส่งของวันนี้นะคะ
<laughs> เออเออเออ
จะหมดอีกแล้ว
เออ
ฉันไม่เข้าใจตรงโอนไม่เกินบ่าย คือแกสั่งของเขาเหรอฮะ
ไม่ใช่คือน้องเขาขายครีมไง
อ๋อ
เออเออพอเถอะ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 พูดถึงเรื่องของ
ขายครีม
เสาร์นี้ดีกว่า เอ็ม ที วี Exit คุณมีบัตรหรือยัง
โอ้ย
ไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะโทษนะครับผม อ๋อ ยังไม่มีเลยครับ ต้องทำยังไงครับคุณแต้ม
ฉันก็ไม่รู้ว่ะเฮ้ย
เอาเหรอ เมื่อกี้อีกห้องหนึ่งก็ขอเหมือนกัน
<laughs> ทำไงวะ เออเออมีคนอยากได้เยอะ
นะฮะ
และคอนเสิร์ตนี้นี่โอ้หลายพันคนนะที่ที่ติดตามแล้วก็จะไปดู
ใช่จริง ๆ มีคนโทรศัพท์มา ขอบัตรผมเยอะมาก
อืม
ผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาที่ไหนเหมือนกัน
อืมอืม
นะฮะ ผมไม่สามารถที่จะบอกตรงนี้ได้ แต่ผมจะบอกที่อื่นได้
<laughs> เออ
<laughs> เออ
ฉันก็บอกไม่ได้เหมือนกัน
เออ เออ
อ่ะนอกเหนือจาก
เออ
เอ็ม ที วี Exit ในเสาร์นี้แล้วเนี่ย จะมีคอนเสิร์ตของของที่ ยู ดี Town จะได้ร่วมกับ Seed ด้วย
ครับผม
Seed Fan Fest
ใช่ครับ
ใช่ไหมฉันจำชื่อผิดว่า
ซีดแฟนเพจ
Fan Fest
ครับผมซีดแฟนเฟสนะฮะ นี่ฉันโพสต์เองฉันยังไม่รู้นะเนี่ย
Seed Fan Fest เออถูกละเทศกาลดนตรีจากนอกโลกนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ โอ้โห ดูดูเหมือนดูเหมือนมีมนุษย์ต่างดาวมาเลยนะฮะ
ทำไมวะ บาร์เซโลนามาเหรอวะเฮ้ย
<laughs> เอออ่ะบอกเดี๋ยวบอกนิดนึง
มีนี่ อืม
รายชื่อศิลปินผมให้คุณแต้มจัดการเลยฮะ
อืม คอนเสิร์ตจะมีวันที่ สิบเก้า เมษายนฮะ ที่ ยู ดี Town ฮะ วันเดียวนะฮะ
ครับ
แล้วก็รับบัตร สิบสี่ถึงสิบแปด เมษายนก่อนหน้างานนะครับ
ที่อ่าบริเวณด้านหน้า ยู ดี วี พักหรือว่าศูนย์อาหารนั่นเอง
ฉันบอกเลยว่า คอนเสิร์ต Seed Fan Fest เนี่ย หงำเลยนะ
ยังไงฮะ
หงำ เอ็ม ที วี เลยนะเฮ้ย
ทำไมครับ
อ่าโปเตโต้ Tattoo Colour Abnormal โดมกรลำ ต้นธนสิทธิ์นะฮะ หรือว่าต้น เอ เอฟ นะครับ
ครับ
สงกรานต์ The Voice ครับ สิงโตนำโชค Modern Dog Body Slam
โอ้โห้
โอ สุดๆอ่ะ งานเนี้ย ผมบอกเลยว่าสุดมาก
แม่ต้องขอขอบคุณพี่ตุ้ยนะฮะ สัจกุลด้วย
ครับผม เป็นผู้บริหารของซีดนะครับเขาเขาจัดมา
ครับผม แน่
โอ้ น่าดูมาก น่าดูมากงานนี้
ใจดีมากๆใจดีมาก
นี่ เอาสักยี่สิบใบให้ฉันหน่อยนะ
ๆเดี๋ยวผมจัดให้ เอาหมวก เอาหมวกไหมฮะ
มีมีหมวกด้วยเหรอ
มีหมวกที่ผมใส่บ่อยๆ
เอาจริงเหรอ
ของซีดไงฮะ
เอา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 
เออ เดี๋ยวผมเอามาให้ฮะ
เดี๋ยวก่อน ฟรีไหม
ก็ฟรีสิครับ ระดับเพื่อนกันขนาดนี้
ครับผม
โอ้โห
แล้วก็วันที่ยี่สิบนี้มีงานอีกงานหนึ่งที่สำคัญมากๆวันเกิดแกไม่ใช่เหรอ
งานอะไรครับ <laughs>
โอ้น่าไป
โอ้แกไปรีบไปบอกเขาเกินไปนะฮะ
ปิดร้านเลี้ยงเลยนะฮะ ใครอยากไปเนี่ย Wake Up ปิดร้านเลี้ยงเลยนะจะมีป้าย
โอ้โห
backdrop ไปถ่ายรูปกันหน้างานด้วย
ครับผม
ธีมแบบไหน
ก็อ่าตอนนี้คิดว่าน่าจะแบบใส่ชุดนอนนะฮะ
อ๋อพอดีตอนนั้นฉันไม่ใส่อะไรเลยนะเว้ย
คือกะ <laughs> ก็ไปแบบนั้นน่ะ
จริงเหรอวะ
<laughs>
อ้าว
เออ
จริงๆจริงๆใช่ไหม
จริงๆจริงๆนะฮะวันเสาร์วันเสาร์
อ่าไปทัก ยี่สิบวันเสาร์เหรอไม่ใช่ยี่สิบไม่ใช่วันเสาร์
เออวันพฤหัสพฤหัส
เออพฤหัส
นะฮะ ใส่สีขาว
ครับผม
ครับไปเจอกันได้
เอาเมื่อกี้บอกยังยังไม่ได้เลือกธีมเลือกเลือกแล้วใช่ไหม
ยังไม่เลือกธีมเออเลือกแล้วเลือกแล้ว
เมื่อกี้มันบอกว่ามีลายทหารกับเลือก
แค่
มีลายทหารกับสีขาวแกเอาอะไรวะเอาสีขาวดีกว่าเว้ยเฮ้ยเพราะว่าลายทหารฉันไม่มีไว้ขี้เกียจซื้อ
อืมอืม
อืม
งั้นก็แถลงข่าวกันตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ
ครับผม เชิญทั้งหมด
<laughs> ครับผม
หรือว่าเชิญแค่
ทั้งหมดเลยครับผม
โอ้เมื่อกี้แกบ่นกับฉันนะว่าเฮ้ยแต่ไม่มีเงินว่ะจัดดีไหมวะ
จัดดีไม่จัดได้ไงใครอยากไปก็ไปเลย
โอ้ โอ้แกนี่ส
ไปไปเลย
แกนี่สปอร์ตจริงเลยเว้ย
เออ
โอเคโอเคยี่สิบเจอกัน แต่ว่าสิบห้าสิบห้านี่เจอกันก่อนที่อ่าสนามกีฬาเวสสุวรรณเทศบาลนครอุดรธานี
ครับผม โอ้โหครับจะครับผม
เอ็ม ทีวี Exit นะครับซึ่งเป็นคอนเสิร์ตการกุศล
อืม
เห็นบอกว่าอ่าในปีนี้เนี่ยอ่าเขาใช้เขาการเขาจะรณรงค์ในเรื่องของการค้ามนุษย์
อู้
อืม
เป็นอะไรที่อ่าเขารณรงค์กันจริงๆนะคุณแต้มนะ
ครับ
ในในในเรื่องราวแบบนี้
อืม
นะครับแล้วถ้าเป็นแบบนี้แล้วคุณจะยังไงฮะ
ก็ไม่ซื้อไงฮะ
<laughs> ก็ซื้อไม่ได้แล้วเพราะเขารณรงค์แล้ว
ซื้อไม่ได้แล้วเขาลดลงแล้ว ถ้าไปปั๊บซื้อไม่ได้แล้ว แกพูดถึงอะไรวะเฮ้ย
อ๋อ <laughs> เออ
อ่าโอเค เดี๋ยว
คุณแต้มคิวงานนิดนึง
คิวอะไรครับ
หลังวันที่สิบห้าสิบหกนะฮะ
อะไรฮะ
คุณมีนัดกันนะครับผมเป็นฟุตบอลฮะ
อ๋อ
แมตช์สำคัญเลย
หยุดโลก
หยุดโลก
บี อี ซี เทโรศาสนะ
พบกับนะครับการท่าเรือทุย
ถุย อ่าแดงเดือด
แมนยู
กับลิเวอร์พูล
ครับผม
นะฮะบ้านแมนยู
บ้านแมนยู
จะมีพริตตรงพิตตี้มีการแจกของรางวัลด้วย
ใช่ครับ
ที่ยูดีเวพาร์คนะฮะเจอกันได้
ใช่ครับ วันนั้นคุณเป็นแฟนคลับแมนยูเมื่อวานเห็นใส่ชุดแมนยูอยู่โอ้โห
ครับผมไปไปเตะฟุตบอลกับพี่หม่องเขาออกกำลังกายนิดหน่อยหน้ามืดเลยทีเดียวพี่หม่อง
หน้าแกมืดเหรอครับ
หน้าแกสีมืด
<laughs> ฉันไม่ได้ทาแป้ง
อ๋อ
<laughs> เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเพลงของศิลปินที่จะมา เอ็ม ที วี Exit ให้ฟังกันด้วยฮะ
ครับผม
ชอบเพลงของเขาเพลงอะไรฮะ เอาใหม่ใหม่ใหม่เอาเพลงนี้ดีกว่า
อ๋อ
เพลงนี้ดีกว่า เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของเขาเลยนะฮะ
ครับผม
อ่า จากโปรเจกต์ Workshop ตั้งแต่ก่อนที่จะมีเพลงอีกนานไหมอะไรดังๆ
อืม
อันนี้เพลงซิงเกิลแรกของเขาเลยนะฮะ
ชื่อเพลงว่าเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ เดี๋ยวกลับมาเจอกันเบรกหน้าฮะ
ครับผมพอ
ที่ไหนฮะ ที่ไหนฮะ
ที่ kiis เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดเจ็ดห้า ครับแปดสิบเก้า
ดูมิวสิก